เราต้องเข้าไปดูก่อนว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เรากลัว สาเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือไปดูว่ามันมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เช่น เราเคยถูกทำร้าย หรือเราเคยถูกทำให้สูญเสียความมั่นใจ หรือเราเคยถูกทำร้ายจิตใจอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นปมในใจของเราทำให้เรารู้สึกสูญเสียตัวตน รู้สึกเอ่อไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกกลัวคนอื่นตัดสินไปหมดเลย รู้สึกว่าดีไม่พอสำหรับคนอื่น สิ่งแรกเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าไม่กล้าลงมือทำหรือกลัวคนอื่นตัดสินข้อที่แนะนำเลย เราต้องเข้าไปดูก่อนว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เรากลัว สาเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือไปดูว่ามันมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เช่น เราเคยถูกทำร้าย หรือเราเคยถูกทำให้สูญเสียความมั่นใจ หรือเราเคยถูกทำร้ายจิตใจอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นปมในใจของเราทำให้เรารู้สึกสูญเสียตัวตน รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกกลัวคนอื่นตัดสินไปหมดเลย รู้สึกว่าดีไม่พอสำหรับคนอื่น เอ่อข้อที่สองนอกจากว่าเอ่อเราเข้าไปดูแล้วว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เราเป็นคนแบบนั้น เราควรจะหาจุดเด่นของเราให้เจอ หรือควรจะหาตัวตนของเราให้เจอ หาคุณค่าของเราให้เจอว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไร เรามีความเก่งอะไร เรามีความสามารถอะไรที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเป็นที่สุดเลย บางครั้งบางคนนะอันนี้พี่เห็นมาโดยตลอดเลย บางครั้งบางคนนะคือมีสิ่งดีๆ หรือมีความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ไม่ชื่นชมสิ่งนั้น หรือไม่ภาคภูมิใจในสิ่งนั้น รู้สึกเฉยๆ สอบได้ที่หนึ่งก็เฉยๆ ได้รับรางวัลอะไรก็เฉยๆ รู้สึกดีใจอะไรต่างๆก็เฉยๆ ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมในสิ่งสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นให้เราไปดูว่าตั้งแต่เล็กจนโตเลย เรามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกดีในตัวเอง รู้สึกแบบฉันนี่มันเจ๋ง ฉันนี่มันยอดเยี่ยมมากกว่าคนอื่น ถ้าเจอแล้ว ให้ขอบคุณสิ่งนั้น ให้ขอบคุณว่าให้พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองในใจก็ได้ หรือพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้บอกว่าโห ฉันนี่เก่งแบบนี้ การพูดกับตัวเองคืออะไร เป็นการตอกย้ำกับจิตใต้สำนึก เป็นการพูดให้มันฝังลงไปในจิตใจของเราว่า เฮ้ย ฉันนี่จริงๆ ฉันคือคนเก่งนะ ตั้งแต่เล็กจนโตเลย ฉันสอบได้ที่หนึ่งมาโดยตลอด ฉันแข่งขันกีฬาอะไร ฉันก็ชนะรางวัลตลอด ฉันรู้สึกเก่งจังเลย ฉันดีใจจังเลย ฉันขอบคุณตัวเองจังเลย ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมขนาดนี้ ไม่ว่าฉันทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกธุรกิจเลย ธุรกิจที่ฉันทำทุกธุรกิจ ฉันสามารถที่จะสร้างเงิน สามารถที่จะดูแลผู้คนได้ สามารถที่ช่วยเหลือผู้คนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้ว และเราบอกกับตัวเองแล้ว มันเป็นการฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรา พยายามทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน และแน่นอนระยะเวลาไม่นาน เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนไปอ่ะ เราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ย เรารู้สึกแม่งมั่นใจมากขึ้น ไม่สนใจคำตัดสินของใคร ไม่กลัวใครพูด ไม่กลัวคำด่า ไม่สนใจอะไรเลย เราจะกลายเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากขึ้น